เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 11 นาฬิกา ที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เป็นประธานในการแถลงข่าว พร้อมด้วยนายกฤษณะพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ หัวหน้าสถานีตำรวจในสังกัดจังหวัดลำปาง หน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าว ผลการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวนหนึ่งคดี โดยมีสถานีตำรวจภูธรอำเภอเถิน และสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่พริก ร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดลำปาง ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาจำนวนสองคน รถยนต์จำนวนหนึ่งคัน พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 6 ล้านเม็ด โดยจับกุมได้เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา จึงได้ส่งตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน